สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อ้ำก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะ มุมน่ารักน่ารักนะคะ อ้ำแวะมาซื้อนะคะ กาแฟนะคะ อ่า ปั่นสักแก้วหนึ่งนะคะ แต่ว่าอ้ำเห็นมุมน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพาเพื่อนๆนะคะ ตามอ้ำมาดูชมนะคะว่า อ่า มุมน่ารักน่ารักนะคะ อ่า เป็นแบบไหนนะคะ ตามอ้ำมาดูเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยค่ะค่ะ เพื่อนๆคะ และนี่นะคะ อ้ำก็พามานะคะ แวะบ้าง พักบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็จะแวะ อ่า ดื่มกาแฟนะคะ สักแก้วหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ป้ายก็เขียนนะคะว่ายินดีต้อนรับนะคะ ก็อ้ำก็เห็นมุมเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ก็เลยเก็บภาพนะคะ น่ารักน่ารักมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ อ่า ได้ดูชมนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระต่ายน้อย แล้วก็มีน้ำพุด้วยนะคะ อ่า เป็นโอ่งนะคะ แล้วก็ อ่า มีนกนะคะ ก็เกาะอยู่นะคะ ก็จะตกแต่งแบบสวยงามนะคะ เวลาที่เดินผ่านมานะคะ ก็จะเห็นแล้วก็เราก็สามารถที่จะหยุดพักแล้วก็ดูชมได้เลยนะคะก็เป็นนกนะคะ อ่า สีเขียว สีส้มนะคะ อ่า เกาะอยู่นะคะ บนโอ่งนะคะ แล้วก็มีดอกไม้นะคะ สวยๆงามๆ อยู่ที่ต้นไม้ด้วยนะคะ ก็ตกแต่งแบบน่ารักน่ารักก็เก๋ไก๋นะคะ อ่า เพื่อนๆท่านไหนกำลังจัดสวนอยู่นะคะ หรือว่าชอบความสวยงามนะคะ ก็ลองเป็น อ่า ไอเดียนะคะ เล็กๆนะคะว่าถ้าตกแต่งเล็กๆแบบนี้นะคะว่าชอบหรือเปล่านะคะ ส่วนอ้ำเองนะคะ ก็แวะ แวะมาดื่มกาแฟนะคะ ก็เลยเห็น อ่า มุมน่ารักน่ารักนะคะ ก็เก็บภาพสวยงามนะคะ มาฝากแล้วก็ทักทายนะคะ เพื่อนๆทุกๆท่านเลย ด้วยความคิดถึงนะคะก็ไม่ว่าเพื่อนๆนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ หรือว่าทำอะไรนะคะ อ้ำก็ขอให้มีความสุขนะคะ อ่า กับวันดีๆที่มีความหมายนะคะ จะอยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่เรารัก หรืออยู่กับเพื่อนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าจะขับรถนะคะ ไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ทุกเส้นทางเลยนะคะ ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นมุมแบบสวยๆงามๆ น่ารักน่ารักนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ก็สดมากเลยนะคะ สีสันสวยงามนะคะ ก็นำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านได้ดูชม แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ เดี๋ยวเผื่อคลิปหน้านะคะ ก็มาดูนะคะว่าอ้ำจะนำอะไรนะคะ ภาพน่ารักน่ารักมาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมอีกนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านเลยนะคะ ก็เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็บายบายค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ